มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศิธาโพสต์ล่าสุด อัดนักการเมืองไร้สัจจะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม นาวาตรีศิธา ทิวารี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์ข้อเขียนผ่านทางเฟซบุ๊ก นาวาตรีศิธา ทิวารี ถึงการจัดตั้งรัฐบาลกรณีพรรคเพื่อไทยขออาสาสลายขั้วการเมือง จัดตั้งรัฐบาลพิเศษ โดยโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อความว่า เคยคิดว่าเผด็จการคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ต่อระบอบประชาธิปไตย แต่เลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาพิสูจน์ว่าเผด็จการไม่สามารถบังคับขู่เข็นให้คนที่รักประชาธิปไตย ไปกาบัตรลงคะแนนให้พวกเขาได้ เคยคิดว่าคนที่ใช้เงินซื้อเสียง คือผู้ที่ทำลายประชาธิปไตย ลำดับรองลงมา แต่ก็พบว่าชาวบ้านไม่ได้กินหญ้า ต่างก็รับเงินหมากาพรรคอื่น ที่ตนชื่นชอบกันแทบทั้งสิ้น วันนี้ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เลวร้ายต่อประชาธิปไตยโดยชาวบ้านไม่รู้เท่าทันคือ การไร้สัจจะของนักการเมือง เพราะถึงจะรับเงินหมากาพรรคที่ไว้ใจ เลือกตั้งเสร็จฝนตกขี้หมูไหล คะแนนถูกจับไปเทรวม เพื่อต่อยอดการสืบทอดอำนาจให้กับเผด็จการได้อยู่ดี ขอแสดงความเสียใจต่อทุกคะแนนบริสุทธิ์ของผู้ที่มีใจรักประชาธิปไตย ที่สูญเสียไปกับเทคนิคการหาเสียง จนทำให้การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพี้ยนไปเป็นสืบทอดอำนาจเผด็จการด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ